เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดอกเตอร์สมหมาย ปรีชาศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายอรรถการฟูเจริญ ผู้พิพากษา หัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต ร่วมเป็นประธานในงานเฉลิมฉลอง นายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่ ห้า สโมสร พื้นที่ เจ็ด และ แปด ของจังหวัดภูเก็ต โรตารี่สากลภาค สามสามสามศูนย์ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีนางอัญชลีวานิชเทพบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายสุภชัย โภชนุกูล นายอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายอรุณโสรส นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ณ โรงละครไซมอนสตาร์ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สำหรับนายกสโมสรโรตารี่ ห้า สโมสร พื้นที่ เจ็ด และ แปด จังหวัดภูเก็ต โรตารี่สากลภาค สามสามสามศูนย์ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่ คุณธนิต ตันติวิทย์ นายกสโมสรโรตารี่ภูเก็ต ทันตแพทย์ สิทธานนท์ วังซ้าย นายกสโมสรโรตารี่ทุ่งคา
ไว้มากมาย
คุณสาธรสมศักดิ์เสริม
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
นายกสโมสรโรตารี่อันดามัน
เราจึงขอนำ
คุณรัตนดาชูบาน นายกสโมสรโรตารี่จังซีลอน และคุณธกิจ บุตรรุ่งโรจน์ นายกสโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์ ทั้งนี้โรตารี่มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์
สมาชิก ของภาคสามสามสามศูนย์
ในการดำเนินกิจกรรม
ที่มีอยู่แปดสิบสามสโมสร
ที่มีคุณค่าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างความคุ้นเคย
มีสมาชิกอยู่เพียง สองพันสามร้อยกว่าคนนั้น วันนี้ที่จะส่ง
ระหว่างสมาชิก
มอบรับตำแหน่งจากท่านอรชัย
เพื่อการบำเพ็ญประโยชน์
ท่านทำได้ถึงเก้าสิบสองสโมสรสมาชิกถึงสองพันเจ็ดร้อยคน
การยกระดับจรรยาบรรณในธุรกิจและวิชาชีพ การยอมรับคุณค่าในการประกอบอาชีพ
ภาคสามสามสามศูนย์กลายเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ที่ยังคุณประโยชน์ต่อสังคม การให้ โรทาเรียน ทุกคนภูมิใจในอาชีพของตน
ท่านยังระดม
เพื่อการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
เงินในการบริจาคให้กับมูลนิธิ
การให้โรทาเรียนทุกคน
โรตารี่สากล
นำเอาอุดมการณ์
สูงถึงสามแสนแปดหมื่นกว่าเหรียญ
แห่งการบำเพ็ญประโยชน์
ยูเอสดอลลาร์ครับ
ไปใช้ในชีวิตส่วนตัวธุรกิจและชุมชน
ทราบว่าเป็นภาคที่
รวมถึงการเพิ่มพูนเข้าใจไมตรีจิตและสันติสุขระหว่างชาติ
ถ้าเฉลี่ยต่อหัวแล้ว บริจาคสูงสุดในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ
ด้วยมิตรสัมพันธ์ ของบุคคลในธุรกิจ
สโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์
และวิชาชีพทั่วโลกที่มีอุดมการณ์
มีคณะกรรมการบริหาร
ในการบำเพ็ญประโยชน์อย่างเดียวกัน
ดังต่อไปนี้ที่ปรึกษาสโมสร อดีตผู้ว่าการภาคประเสริฐฟักทองผล ที่ปรึกษาสโมสร อดีตผู้ว่าการภาคเสริมศักดิ์ปิยธรรม วรรณา นิเทศนพกุล เหรัญญิกสโมสร นายกรับเลือก ปณิสรากร มหาสิริวัฒนาชัย อุปนายกสโมสรคนที่หนึ่ง อดีตนายกทวันรัตน์สุพนาม อุปนายกสโมสรท่านที่สอง ประธานฝ่ายโครงการบำเพ็ญประโยชน์ อดีตนายกกุลศักดิ์ฤทธิสิริกุล อุปนายกสโมสรท่านที่สาม อดีตนายกวรีรัตน์ พฤกษกิจ เลขานุการสโมสร โรทาเรียนกรองแก้วธีระสุนทร ผู้ช่วยเลขานุการสโมสร อดีตนายก ฐานิตา วานิชชุติกุล ปฏิคมสโมสร โรทาเรียนเกวนกนิษฐ์พรหมจักร ผู้ฝึกอบรมสโมสร อดีตนายกปกรณ์เกียรติเวรพิทักษ์ ประธานกรรมการฝ่ายบริหารจัดการสโมสร โรทาเรียนจีรนันท์รัตนชัยพัฒนา ประธานกรรมการฝ่ายพัฒนาสมาชิกภาพ อดีตนายกเบญจมาศโกยสิริพงศ์ ประธานกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ โรตาเรียนณัฐนิชา บุญยนิต
สโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์ของเราก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด การดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อย่างเข้มแข็งดังปีที่ผ่านๆมา ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ผมมีความภูมิใจและให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะก้าวไปด้วยใจและเติบใหญ่ไปด้วยกันดังอรรถพจน์ที่ว่าสร้างผลงานเพื่อสันติสุขขอบคุณครับ
สโมสรตามอุดมการณ์แห่งโรตารี่ กับผมในนามของประธานจัดงาน และคณะกรรมการจัดงานพิธีเฉลิมฉลองคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่ทั้งห้าสโมสร ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เราหวังมาฝังชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน โรตาเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน สัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน